พามาเก็บ ใบป่าช้าเหงาค่ะ เครียดเครียดเมื่อวานนี้เรื่องหมา รู้สึกว่าหัวสมองจะตึงๆ มาเด็ดนะคะ เด็ดต่ำลงมาหน่อยนึงนะคะ สักสี่ห้าใบ หกใบดีกว่าวันนี้ นี่ค่ะ เอามาแล้วเราก็จะเอามาล้างนะคะ เอามาล้างก่อน จะหั่นก็ได้จะฉีกก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ก็หั่น พิมพ์ก็หั่นนะคะ หั่น เดี๋ยวต้มน้ำร้อนอยู่ค่ะ ต้มน้ำร้อนนี่ใบป่าช้าเหงานะคะ วันนี้รู้สึกแบบตึงตาปวดหัวกินยาก็ไม่หายค่ะก็จะเอาตัวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ใบป่าช้าเหงา เดี๋ยวเรารอน้ำร้อนร้อนๆแล้วก็เอามาลวกลงนะคะลวกลงแล้วก็แช่ไว้ หั่นนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำร้อน รุ่นรุ่นบ้านพิมพ์รุ่นกระบวยนะคะตักไม่กดมันช้า เอากระบวยนี่ค่ะน้ำร้อนราดลงเลยค่ะ ราดลงเลยหรือจะต้มก็ได้นะคะแต่ ไม่ไม่ต้มค่ะจะราดเอาค่ะ จะเทอย่างนี้ตลอดเหมือนน้ำชานี่แหละค่ะ ก็กินหมดแก้วนี้แหละค่ะ ไปถ้าเรากินยากเราก็ไปแช่ตู้เย็นก็ได้น้ำนะคะแต่ก็ปล่อย ปล่อยให้เขาออกน้ำออกก่อน นี่ค่ะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำมันออก ออก ขม หน่อยๆนะคะเวลากิน นี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแช่ไว้ก็ประมาณห้านาทีหรือสิบนาที แล้วเราค่อยดื่มจิบไปเรื่อยๆนะคะ จิบไปเรื่อยๆ มันก็จะหายตึงเครียด <coughs> เอาอาจจะเป็นแบบเหมือนความดันจะขึ้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หาน้องหมา ไม่เจอแล้วก็ยิ่งมารู้ว่าเขาตายแล้วยิ่งแบบไม่เครียดหนักเข้าไปเลยร้องไห้ทั้งวัน ความดันก็เลยขึ้นนะ ปวดหัวทั้งคืนเลยเมื่อคืน ก็ตื่นเช้ามาก็นี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละค่ะเป็นยาอย่างดีสำหรับพี่พิมพ์นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ